ท่านผู้ชมหลายท่านคงไม่เคยเห็น การทำตับห่านให้สุกเพื่อมารับทานเป็นซูชิหรือซาซิมิ มาดูครับตามซาโจมา วันนี้ผมจะรีวิวให้จบเลยว่าน้องเขาใช้เครื่อง burn ตับห่านแบบนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับคนที่ชอบทานแต่ไม่เคยเห็นเลย วันนี้ตามซาโจมาจะดูกันให้จบเลย นี่แหละครับกับวิธีทำตับห่านนะครับ มาไปกับซาโจ้เรื่อยๆ ดูให้จบคลิปนี้ แล้วคุณจะหายสงสัยว่าตับห่านที่คุณทานอร่อยอร่อยมันส่งตรงมาจากประเทศฝรั่งเศสก็จริง แต่คุณรู้ไหมว่าก่อนจะถึงมือคุณลูกค้า อันอร่อยอร่อยในปากอันโอชะของท่าน มันได้ผ่านขั้นตอนการอบุรีนะครับ หรือฝรั่งเขาเรียก burn แต่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอาบุรีแบบนี้ ดูให้จบนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมากๆเลยครับ ผู้ชมมาดูให้จบนะครับ มาดูให้จบ มาดูไปด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชม มาดูจนขั้นตอนเขาจะ burn สองข้างนะครับ นี่แหละฮะท่านไปทำกินที่บ้านก็ได้ ขอให้มีเครื่อง burn แบบนี้นะครับนี่ครับ น้องเขา burn ข้างหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาอีกข้างหนึ่งดูกันช้าๆไปด้วยกันนะครับ ดูเลย โอ้โหน่าทานมากๆเลยครับ ท่านผู้ชม นี่แหละครับ ท่านผู้ชมดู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  อ่ะอ่ะอ่ะเริ่ม burn เลยอ่ะ มาเลยครับดูนะครับเขากลับแล้วเขาจะ burn อีกข้างหนึ่งก็สามารถนำไปทำใส่ซูชิหรือไปใส่ด้งต่างๆ น่าทานมากๆครับท่านผู้ชมครับ ใครที่แบบว่าชอบกินมาก แต่ไม่เคยทำเลย ซื้อไปทำได้นะครับ แต่ว่ากิโลนึงก็แพงเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นตับห่านชั้นดี ราคาดีมีคุณภาพอาหารอร่อย นี่แหละครับดู Good River จากฝรั่งเศสนะครับ